พี่ปอครับ ถ้ามีคนมอบโอกาสดีๆให้เรา เราก็ไม่ควรรีบปฏิเสธใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ถ้าเราลองเปิดใจลองทำอะไรใหม่ๆที่มีผู้อื่นหยิบยื่นให้บางทีเราอาจจะพบสิ่งที่เรารักมากที่สุดก็ได้
แต่ต่อยหอยเคยอ่านข่าวว่าละครเรื่องแรกของพี่ปอ พี่ปอเล่นได้เป็นธรรมชาติมากๆ เออ ข่าวนี้จริงเท็จยังไงครับพี่
ละครเรื่องแรกที่พี่ปอเล่นเป็นธรรมชาติมากเล่นเป็นก้อนหินเล่นเป็นต้นไม้ครับ
เอาเป็นงั้นไป แล้วพี่ปอทำยังไงล่ะครับ
อยากรู้ไหม
อืม
ไปดูครับ
ปอท้อไม่ถอย
เอาล่ะนะหลังจากที่พวกเธอเรียนรู้พื้นฐานการแสดงแล้วต่อไปก็ถึงเวลาที่จะต้องก้าวเข้ามาเป็นนักแสดงตัวจริงสักทีนะอันนี้ปอบทละครของเธอนะ เอาไปอ่านดู
โอ้โหบทละครจริงๆด้วยไหนไหนไหนดูหน่อยซิว่าเราเล่นเป็นตัวไหนฮะชื่อลิขสิทธิ์เฮ้ยนี่มันพระเอกนี่นา
ก็ใช่นะสิ ทำให้เต็มที่เลยนะปอ
อย่า หานเข้าแล้วบักปอเอ้ย
จะเข้าฉากอยู่แล้วมายืนสั่นอะไรอยู่ตรงนี้เล่า
ก็ผมตื่นเต้นครับอา
ในเมื่อผู้ใหญ่ให้โอกาสและเชื่อว่าปอทำได้ปอก็ต้องทำให้ดีที่สุด
เอาวะเป็นไงเป็นกันครับอา
พร้อมนะฉากหนึ่งเทคหนึ่งห้าสี่สามสอง action
เธอต้องการอะไรจากฉันกันแน่บอกมาสิฉันจะให้เธอทุกอย่าง
Cut ปอปอเล่นได้เป็นธรรมชาติมากๆพี่ให้เล่นเป็นพระเอกนะไม่ได้เล่นเป็นก้อนหินเป็นต้นไม้ที่เรียนไปเนี่ยไม่ได้เอามาใช้เลยใช่ไหมอารมณ์เสียเอ้ยถ่ายใหม่แล้วฉากหนึ่ง
เลยครับขอบคุณมากครับ
take สอง action
เธอต้องการ
Cut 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 cut
กี่ร้อยเทคเราขอโทษครับขอโทษครับนี่แหละครับละครเรื่องแรกของพี่ลิขสิทธิ์หัวใจครับ
พี่ปอดูตัวเองอีกครั้งแล้วรู้สึกยังไงบ้างล่ะครับเนี่ย
รู้สึกอายนะ
แล้วตอนนั้นกล้าดูตัวเองหรือเปล่าครับ
ตอนนั้นไม่กล้าดูตัวเองเลยครับไม่เคยนั่งดูทีวีกับใครในบ้านเลยครับ
และผลตอบรับจากแฟนละครแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนล่ะครับ
อยากรู้จริงๆเหรอ
ครับ
พี่จำความรู้สึกวันนั้นได้แม่นเลยแหละ พระเอกใหม่ปอทฤษฎีเล่นได้ดีเป็นธรรมชาติก้อนหินต้นไม้ยังเรียกพี่
อย่าไปสนใจข่าวแบบนี้เลยนะปอ
ไม่เป็นไรหรอกครับอา ถ้าเขาว่าเราแสดงว่าเขาติดตามผลงานของเราคอยดูนะสักวันหนึ่งเหอะปอจะทำให้คนที่เขาว่าปอไม่ชอบปอหันมาชื่นชมในผลงานของปอให้ได้ปอสัญญา
เล่นละครมาตั้งหลายเรื่องแล้วนะยังไม่หายตื่นเต้นอีกเหรอปอ
แหมก็พี่ชาคริตเขาเล่นละครเก่งจะตายอ่ะผมมากลัวไปเป็นตัวถ่วงเขาจัง
คิดมากนะ เราท่องบทมาทั้งคืนทำไมจะทำไม่ได้
ได้ข่าวว่าท่องบทถึงเช้าเลยเหรอปอ
ผมกลัวจำบทไม่ได้นี่พี่แล้วก็ผมกลัวทำให้คนนครเขาเสียเวลา
คิดมากนะเราเนี่ยวิธีการของพี่นะนะพี่จะคิดเสมอว่า เขาให้เรามาเล่นละครแล้วก็แค่เล่นเฉยๆสนุกไปกับมันดีกว่า
สนุกไปกับมันเหรอ
ทิ้งตัวเองออกไปซะแล้วฟังผู้กำกับอธิบายว่าในฉากนั้นตัวละครกำลังคิดอะไรอยู่ถ้าไม่มั่นใจก็ลองซ้อมบทกับพี่ก่อนก็ได้นะอย่าไปกดดันตัวเองนะสนุกเข้าไว้ไอ้น้องรัก
โอ้โห คนเก่งก็คิดอย่างนี้กันนี่เองจากวันนี้ไปต้องโยนความเครียดลงถังขยะให้หมดอย่าไปคิดว่ามาทำงานให้คิดว่ามาเล่นละคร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 โอ้โหเล่นละครให้มันสนุกไปเลยโอ้โห ขอบคุณหลายๆด้วยครับพี่คิด
จากคนที่ไม่กล้าแสดงออกแต่กลับต้องมาเล่นละคร พี่ปอเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ยังไงครับ
การที่เราอยากจะเรียนรู้มากกว่าครับเรียนรู้ในงานที่เราทำอยากจะพัฒนางานของเราแล้วก็สนุกไปกับมันก็แค่นี้ครับ
แถมยังทำเรื่องงานให้เป็นเรื่องสนุกได้อีกด้วยโจทย์พี่ปอเนี่ยยากจังนะครับ
มันไม่ยากนะครับแต่ไม่ลองก็ไม่รู้ครับผมทุกวันนี้คือตื่นเช้ามาเนี่ยไม่เคยคิดว่าได้ไปทำงานสักวันเดียวเลยครับคือไปกองถ่ายเนี่ยก็เหมือนไปเที่ยวกองถ่ายอย่างวันนี้นี่
โอ
มาภาคการ์ตูนก็เหมือนกับมาเที่ยวกองดาราการ์ตูนและพี่ปอมีข้อคิดข้อสำคัญเล็กๆน้อยๆจะฝากน้องๆเอาไว้นะครับว่าเลือกเรียนแล้วก็เลือกงานในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็สนุกไปกับมันแค่นี้ชีวิตจะมีความสุขมากที่สุดครับ
้ และเราจะทำงานและก็เรียนได้ดีด้วยใช่ไหมครับ
พี่ขอมาอีกอาทิตย์หนึ่งได้ปะ
ได้สิครับพี่งั้นพุธหน้าต้องมีเรื่องสนุกๆมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับห้ามพลาดนะครับบ่ายสามโมงห้าสิบห้าทางช่องสามครับวันนี้ต่อยหอยและพี่ปอต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาร่วมสนุกกับดาราการ์ตูนกันเถอะครับ ส่งรูปถ่ายของน้องๆพร้อมบอกว่าอยากให้ใครแปลงกายเป็นการ์ตูนมากที่สุดส่งคำตอบมาตามที่อยู่นี้นะครับผู้โชคดีจะได้รับของรางวัลจากพี่ๆดาราชนะรีบๆส่งมาเยอะๆนะครับ
สนุกไปกับมันเหรอสนุกไปกับมันเหรอสนุกไปกับมันเหรอ สำหรับวันนี้นะครับแค่ตอนแรกนะครับยังสนุกขนาดนี้เพราะฉะนั้นตอนที่สองพลาดไม่ได้นะครับอาทิตย์หน้าเจอกันครับดาราการ์ตูน
พุธหน้าพี่ปอขนความฮามาฝากแถมแขกรับเชิญนางเอกสาวสวยพี่แอนทองประสมในการ์ตูนผู้ใหญ่แอนกับนายปอสนุกแน่ๆวันพุธที่สามพฤศจิกายนนี้บ่ายสามโมงห้าสิบห้านาทีช่องสามนะครับ
ก็ใครใช้ให้คุณใส่สีแดงมากลางท้องนาล่ะ ถอดชุดสีแปลนๆออกแล้วเดี๋ยวก็โดนควายขวิดหรอก ประเทศไหนขี่ควายใช้ใบขับขี่